น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปตลาดดงระแนงเนาะค่ะเนาะตลาดดงระแนงค่ะพี่น้องจ้าไปหาซื้อของป่าค่ะพี่น้องจ้าไปหาซื้อของป่าไปกินกันค่ะว่ามีอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาไปตลาดดงระแนงค่ะไปหาซื้อของป่าไปเบิ่งนำกันจ้าว่าอยู่ตลาดมื้อนี้สิมีอีหยังมาขายแน่จ้าไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราไปตลาดดงระแนงได้อีหยังมาเนี่ยค่ะพี่น้องจ้ามาเบิ่งกันเลยค่ะได้กระต้าหนึงพี่น้องมาจ้ารีวิวกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันดับแรกเบิ่งนะพี่น้อง อันนี้70 บาท ห้างมิมค่ะห้างมิมห้างมิมหรือว่า นี่ อันนี้100ค่ะพี่น้องจ้าในห้างมิมมาสองห้างเด้อพี่น้องเด้ออ้าว <laughs> พอลงทุนก็ได้ในห้างมิมมาสองห้างค่ะพี่น้องจ้าอันนี้70กับ100เป็น170 บาทนะคะเนาะนี่ ไปก่อนค่ะ แล้วก็ได้ นี่ที่เด็ดพี่น้องจ้าเห็ดตะไคร้แม่น้องวุ้นสิซุปมาแรงได้เห็ดตะไคร้100 บาทพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องดู นี่ค่ะ ดอกตุ้มๆค่ะเห็ดตะไคร้ หอมหอมพี่น้องจ๋าได้เห็ดตะไคร้มานำถุงหนึ่งค่ะนี่100 บาทนะคะนี่เห็นบ่ นี่ค่ะเห็ดตะไคร้หนึ่งถุงค่ะ จานเป็นจานจานละ100เนาะค่ะเนาะ นี่แล้วก็ได้บักพริกเขียวค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นสิมาซุปใส่เห็ดตะไคร้เนาะบักพริกเขียว แล้วก็ได้บักไอ้หมักไฟหวานจ้ะพี่น้องจ๋าได้บักไฟหวานมาให้น้องปอกับน้องบุญ มักไฟหวานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้บักเงาะโลหนึ่ง50 บาทบักไฟอีก20 บาทเด้อพี่น้อง แล้วก็เงาะ1 โลถ้าดิหอดฤดูมันปานใดบ่งามดอกพี่น้อง แล้วก็ได้เงาะมา1 กิโลค่ะพี่น้องจ๋า นี่ที่เด็ดพี่น้องหวกหน้าพี่น้องจ๋าหวกหน้าสองหมกหมกละ50 บาทพอ น้องวุ้นก็ นี่เราให้เบิ่งนี่มีหอดแมงละงามพี่น้องจ๋า นี่ค่ะก็สิได้หวกหวกหวกกบหวกหน้าบ้านเฮาด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นสอนใส่ขี้ใส่หยังให้เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ได้มาสองหมกพี่น้องจ๋างามงาม ก็ได้หวกมาสองหมกนี่ค่ะหมกหนึ่งโอ้ยประตูพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้นี่หวกคือกันพี่น้องหมกละ50 บาทแม่น้องวุ้นซื้อมาสี่หมกแต่ว่าเอามาบ้านสองหมกแล้วก็ไปฝากปู่กับย่านำหมกหนึ่งค่ะนี่หวกใส่ขี้เรียบร้อยแล้วค่ะหวกหน้าบ้านเฮาบ่แม่นหวกเลี้ยงเลยจ้าพี่น้องก็สิหมกหวกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ ยังไม่หมดนะคะ หวกมาสองหมกค่ะพี่น้องจ๋า มีตำบักหุ่งพี่น้องจ๋าตำซั่วตำป่าตำบักหุ่งแล้วก็ขนมจีนค่ะได้แค่นี้ละค่ะบ่ได้หยังมากมายเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้การไปตลาดดงระแนงของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะก็สิได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ได้หยังก็มาฝากมาต้อนพี่ต้องน้องคือเก่าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมเด้อค่ะเด้อแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากด subscribe ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ได้หน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายค่ะกดกล้องยิ้มนะ